ค้นพบแล้วนวัตกรรมใหม่จากเมล็ดงาดำที่ปลูกได้ในประเทศไทย และเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่เป็นโรคข้ออักเสบ กระดูกพรุน ปอดอักเสบ ตับอักเสบ หรือมะเร็ง ล่าสุดมีการค้นพบสารสกัดในงาดำชื่อว่าสารเซซามีน ซึ่งช่วยลดอาการอักเสบและก็มีประโยชน์มากครับ นักวิจัยดีเด่นแห่งชาติได้มีการเปิดเผยว่าสารเซซามีนในงาดำมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ ลดการลุกลามของโรคข้อเสื่อม ข้ออักเสบ กระดูกพรุน ปอดอักเสบ ตับอักเสบ มะเร็ง นักวิจัยเล่าให้ฟังว่าสารเซซามีนจะเข้าไปปกป้องเซลล์ ตัดวงจรลดเส้นเลือดใหม่ที่เป็นน้ำเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็ง พร้อมกับฟื้นฟูสภาพเซลล์ให้กลับคืนมา และที่สำคัญเป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติได้รับการยอมรับในระดับโลก ถือว่าเป็นที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากเลยครับ ที่ผ่านมามีการนำเมล็ดงาดำผลิตเป็นแคปซูลในรูปแบบของอาหารเสริม ได้มีผู้สนใจรับไปลองทาน ซึ่งก็มีทั้งผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับสมอง โรคมะเร็ง ผู้ที่เป็นโรคสมองบางราย แพทย์ก็ระบุกระบวนการรักษานั้นสิ้นสุดไปแล้ว เพราะผู้ป่วยกลายเป็นอัมพาต ไม่สามารถฟื้นฟูเซลล์สมองที่ตายไปแล้วให้กลับมาได้ ก็ให้กลับไปพักฟื้นอยู่ที่บ้าน แต่เมื่อได้ทานสารสกัดจากเมล็ดงาดำผ่านไป 5-6 เดือน ร่างกายมีฟื้นฟูสภาพ สามารถที่จะพูดคุยขยับร่างกายได้ คือดีขึ้น ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับ เป็นผลงานของคนไทยด้วยกับสารเซซามีนในงาดำ